我々があなたに手を下すことは一切ありません。ただし、あなたの言うゲーム。
ถ้าเราจะพูดถึงตัวละครที่เป็นปริศนาและหลายๆคนนั้นสงสัยมากที่สุดในเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นแล้วล่ะก็ก็คงมีชื่อตัวละครอย่างเชลแบ็กโรกันอยู่สินะครับซึ่งวันนี้ Anidex จะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวที่จะทำให้เรารู้กันเกี่ยวกับองค์กรที่มีความดำมืดและปริศนาเยอะมากที่สุดในเรื่องนี้ว่าตัวละครอย่างพวกเธอนั้นมีอะไรให้เราน่ารู้กันบ้างครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ชื่นชอบโลกแห่งมาเฟียแห่งนี้กันนะครับวันนี้อยู่กับพวกเรา Anidex ผมเพชรครับอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเรานั้นจะมาพูดถึงเรื่องราวของพวกเธอกันก็ต้องขอเตือนกันไว้สักหน่อยแหละครับว่าเรื่องที่เพื่อนๆนั้นอาจจะได้รับรู้ต่อไปนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆนั้นรู้อยู่แล้วทางเรานั้นได้ทำเหมือนกับการสรุปข้อมูลและข้อสงสัยต่างๆนะครับมารวบๆให้เป็นประเด็นง่ายต่อการฟังและเข้าใจนั่นเองครับมันจึงทำให้เรานั้นจะต้องเปิดเผยเนื้อหาทั้งในอนิเมะรวมถึงมังงะเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดยอมรับที่เรากล่าวมาข้างต้นได้ก็ let's start it ก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยเราก็มีแอปพลิเคชันมาแนะนำนะครับอย่าง iManga ใครที่ชอบอ่านมังงะหรือ comic สนุกๆแต่ยังหาเรื่องที่ถูกใจไม่ได้แล้วแล้วก็ผมแนะนำแอปนี้เลยครับ iManga แอปอ่านการ์ตูนสุดสนุกที่สามารถหาโหลดกันได้จากทาง Play Store นะครับเพียงแค่เพื่อนๆนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า iManga และกดติดตั้งเท่านั้นเองหรือใครนั้นจะกดที่ลิงก์ด้านล่างที่เราได้ทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมมีทั้งการ์ตูนแนวต่อสู้แอคชั่นแฟนตาซีนะครับรวมถึงโลกมหัศจรรย์ต่างๆเยอะแยะไปหมดอย่างเรื่อง Super Cute เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ตัวเอกของเรานั้นได้รับพลังลึกลับในวันที่เขานั้นถูกรังแกเขาให้ครับและเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายกันเลยนะหรือใครที่มาแนวรักใสๆนะครับดราม่า School of Life ต่างๆนะครับก็มีกันให้อ่านเยอะมากเลยทีเดียวเรียกได้ว่าถูกใจเพื่อนๆกันแน่นอนนะครับและทางแอปนะครับก็มีการ์ตูนเรื่องใหม่ๆรวมถึงตอนใหม่ๆนั้นอัปเดตให้เพื่อนๆทุกวันกันเลยทีเดียวอีกอย่างนึงนะครับอย่าลืมไปกดห้าดาวให้เขากันด้วยนะเพราะว่าเรานั้นจะได้เพชรฟรีๆมาอ่านการ์ตูนกันได้นะครับเอาละอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับกับแอป iManga ข้อแรกเกี่ยวกับเชลแบ็กโรตัวของเชลแบ็กโรนั้นเป็นองค์กรปริศนาอิสระนะครับที่เรานั้นไม่รู้เลยว่าพวกเธอนั้นได้ถูกว่าจ้างมาโดยใครหรือว่าทำอะไรกันแน่แต่ในครั้งแรกที่พวกเธอปรากฏตัวขึ้นมาในเนื้อเรื่องนั้นได้ปรากฏตัวออกมาในช่วงศึกชิงแหวนครับที่เป็นการชิงตำแหน่งกันระหว่างสองผู้สืบทอดของวองโกเล่แฟมิลี่เพื่อเฟ้นหานะครับวองโกเล่รุ่นที่สิบนั่นเองถึงแบบนั้นแล้วเนี่ยหน้าตาของพวกเธอนั้นก็ดูจะคล้ายคลึงกันไปซะทุกคนและพวกเธอเองนั้นนะครับกลับมีบทบาทเป็นอย่างมากในภาคนี้เองนะครับโดยเป็นกรรมการที่เรียกได้ว่าก็กวนบาทาคนดูเอาซะเหลือเกินนะครับรู้สึกว่าจะเอ็นเอียงทั้งที่บอกว่าตัวเองเป็นกลางนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับบทบาทของพวกเธอนั้นก็ตามไปถึงภาค The Future X เกี่ยวกับเปียคุรันรวมไปถึงอิริเอะโชอิจิให้เราเห็นอีกด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรานั้นจะค่อยๆอธิบายไปในข้ออื่นนั่นเอง
勝負中の守護者との接食は認められません。
ข้อที่ สอง สังกัดของเชลแบ็กโรในตอนแรกแล้วนะครับเชลแบ็กโรนั้นได้บอกว่าตัวเองทำงานให้กับวองโกเล่ Family นั่นเองครับในการเข้ามาดูศึกชิงแหวน แต่ทว่าในภาคโลกอนาคตเองเรากลับเห็นองค์กรอย่างเชลแบ็กโรนะครับที่ได้บอกไว้ตอนตะกี้เลยว่าพวกเธอนั้นทำงานให้กับวองโกเล่ Family ก็กลับไปทำงานให้กับมิลฟิโอเล่ Family นะครับซึ่งน่าจะเป็นศัตรูกันนะครับกับวองโกเล่ Family ในสมัยนั้นนั่นเอง อย่างไรก็ตามตรงนี้นั้นหากเพื่อนๆนั้นดูเกี่ยวกับศึกชิงแหวนแล้วจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าตัวของเชลแบ็กโรนั้นที่บอกว่าตัวเองเป็นกลางเนี่ยลำเอียงไปทางด้านซันซัตมากกว่า ราวกับว่าพวกเธอนั้นนะครับผมอยากจะให้ซันซัตนั้นขึ้นมามีอำนาจ และปกครองบงโกเล่ด้วยความหวาดกลัวนั่นเองครับ
リングはボスの持つ一組と門外
ข้อที่ สาม ความสัมพันธ์ของเปียคุรันและเชลแบ็กโรในส่วนนี้เราก็ต้องขอย้อนกันไปสักเล็กน้อยถึงเรื่องราวในตอนที่เปียคุรันนั้นได้รับแหวนมาเล่ลิงมาแรกๆนั่นเองครับตรงนี้นั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวของเปียคุรันนะครับเริ่มได้ใช้พลังของตนเพื่อโบยบินอย่างเต็มที่ใน Parallel World นะครับรวมไปถึงแผนการในการหวังจะครอบครองทูรินีเซปเต้อีกด้วย ราวกับว่าจริงๆแล้วการวางหมากทั้งหมดแล้วเนี่ยมาจากเชลแบ็กโรเพราะว่าถ้าเกิดเราลองไล่ไทม์ไลน์ดีๆแล้วแหวนของมาเล่นั้นนะครับน่าจะถูกส่งต่อให้กับ family รุ่นเก่าแก่ที่สืบทอดสายเลือดนะครับบรรพบุรุษของยูนิอย่างจิโกรเนโล Family แต่ทำไมแหวนมาเล่นั้นกลับตกอยู่ในมือของเชลแบ็กโรซะได้ ตรงนี้ก็ค่อนข้างน่าคิดกันเลยทีเดียว รวมไปถึงการควบรวมกันของเชลแบ็กโรที่ให้การช่วยเหลือเปียคุรันแล้วเนี่ยมันก็น่าสงสัยกันเข้าไปอีกนะครับโดยเรานั้นจะได้เห็นเธอควบคุมตัวของอิริเอะโชอิจิคอยเฝ้ามองไว้ตลอดเวลานั่นเองจนในที่สุดแล้วนะครับอิริเอะโชอิจิก็ได้หาช่องว่างแล้วก็เผยตัวตนที่แท้จริงให้กับซึนะได้รู้นั่นเองครับ
な馬鹿げた出来事を待ってたんだよ。
ข้อที่ สี่ ประโยคที่น่าสงสัยในช่วงตอนศึกชิงแหวนนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นศึกที่ดุเดือดกันจริงๆนะครับแต่ว่ามันก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของซันซัตนั่นเองในตอนที่ร่างของเขานั้นแนบกับดินอย่างหมดรูปนี่เองมันก็ทำให้เขานั้นหันไปถามพวกเชลแบ็กโรนะครับว่านี่คือสิ่งที่พวกเธอต้องการสินะมีความสุขแล้วหรือยังตรงนี้เองนะครับทางด้านเชลแบ็กโรก็กลับตอบกลับมาว่าพวกเธอนั้นยังคงเป็นกลางนะครับราวกับว่าพวกเธอนั้นได้ไหลไปตามสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีทั้งนี้เองเราก็ไม่รู้ว่าตัวของซันซัตรวมไปถึงเชลแบ็กโรนั้นได้คุยอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือไม่ แต่ทว่าผมค่อนข้างมั่นใจนะครับผมว่าทั้งสองฝั่งนี้น่าจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันในช่วงแรกที่จะบี้ซึนะและให้ซันซักขึ้นปกครองวองโกเล่ Family เป็นแน่แท้ครับ
格とし、ボンゴレリングを没収し。
ข้อที่ห้า ศึกชอยและเชลแบ็กโรในภาคศึกของชอยนั่นเองนะครับตัวของเชลแบ็กโรนั้นได้มีบทบาทกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นกรรมการในการดูแลศึกครั้งนี้อีกด้วยเช่นกันครับในครั้งนี้เองพวกเชลแบ็กโรได้แสดงตัวตนของตัวเองมากขึ้นพร้อมทั้งยังแสดงว่าพวกเขานั้นเป็นองค์กรที่ใช้พลังงานไฟเหมือนกับมาเฟียคนอื่นๆในเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นเป็นหลักเช่นกันอย่างคนหนึ่งนะครับในเชลแบ็กโรเธอนั้นก็ได้ลอยอยู่นะครับโดยที่เธอนั้นนะครับได้ใช้รองเท้าพลังงานไฟธาตุและเธอเองนะครับก็มีไฟเป็นสีเหลืองอันเป็นเอกลักษณ์ของไฟธาตุอรุณอีกด้วยครับ
それ以外の何者。
でもありま
ข้อที่ หก ชื่อของเชลแบ็กโรจริงๆแล้วนะครับชื่อของเชลแบ็กโรนั้นในภาคไทยก็จะมีการแปลออกมาให้เรานั้นคุ้นหูรวมถึงหลายๆคนก็ยังเรียกกันว่าเชลแบ็กโรอยู่นั่นเองครับเราจะพูดว่าเชลแบ็กโรตัวนี้เนี่ยก็ไม่ผิดนะครับแต่แท้จริงแล้วคำนี้คือคำว่า cervello นะครับผมซึ่งเป็นภาษาอิตาลีนะครับถ้าเกิดเราอ่านตามภาษาอังกฤษรวมไปถึงภาษาอิตาลีเนี่ยจะได้มาโทนๆนี้นะครับและมันนั่นเองนะครับก็แปลว่ามันสมองอีกด้วยอย่างไรก็ตามการที่ชื่อของตัวละครต่างๆนะครับในเรื่องรีบอร์นนั้นมันก็มักจะมีความหมายแฝงอยู่เหมือนกับเรื่องอื่นๆที่เราเจอมานั่นเองครับและไอ้คำแปลที่แปลว่าสมองนี่เองนะครับอาจจะเป็นตัวตั้งต้นของบอสใหญ่ของเชลแบ็กโรที่เคยวางไว้ในตอนแรกก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าเนื้อเรื่องตรงนี้อาจจะถูกตัดออกไปนะครับเป็นมายังไงนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆรอฟังข้อสุดท้ายกันนะเกี่ยวกับทฤษฎีที่ผมคาดการไว้
入江氏のターゲットマーカーを厳密。
ข้อที่ เจ็ด เชลแบ็กโรนั้นมีการปรากฏตัวออกมาทั้งหมดถึง สามสิบเก้า ตอนนะครับจากมังงะทั้งหมด สี่ร้อยเก้า ตอนโดยนับตั้งแต่ศึกชิงแหวนและภาคของ The Future นั่นเองครับ ข้อที่ แปด องค์กรเชลแบ็กโรส่วนใหญ่แล้วประชากรน่าจะเป็นผู้หญิงอย่างที่เรารู้กันดีแล้วนะครับว่าตัวของเชลแบ็กโรที่ปรากฏออกมาให้เราเห็นนั้นในเนื้อเรื่องมักจะเสนอแง่มุมที่เป็นผู้หญิงสองคนทำหน้าที่เป็นกรรมการซะส่วนใหญ่นะครับและเหล่าผู้หญิงนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นใครหรือสลับตัวกันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็จะมีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกันราวกับว่าเอาตัวละครมาใช้ซ้ำนะครับแถมผมนั้นก็ยังมีสีชมพูและมีการปกปิดใบหน้าไว้อีกด้วยครับผิวของพวกเธอนั้นเป็นสีผิวสีแทนที่มีเอกลักษณ์เป็นอย่างมากครับเรานั้นเห็นได้แล้วว่าพวกเธอนั้นยังมีคนอื่นๆอยู่ในองค์กรอีกด้วยอย่างในตอนศึกชิงแหวนนั่นเองครับตัวขององค์กรเชลแบ็กโรที่ร่วมกับวองโกเล่นั้นก็ได้ทำการใช้ภาพมายานะครับเพื่อปกปิดความเสียหายของโรงเรียนไว้อีกด้วยนะครับมันจึงทำให้เรารู้ว่าองค์กรนี้มีผู้ชายอยู่ในองค์กรนั่นเองครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นร่วมมือกับวองโกเล่จึงสามารถดึงคนของวองโกเล่มาใช้ได้ก็เป็นไปได้ในอีกทางนึงนะ ข้อที่ เก้า เชลแบ็กโรกับทูรินีเซฟเต้ครับเรื่องนี้นะครับอาจจะเป็นประเด็นที่ค่อนข้างซีเรียสขึ้นมาอีกสักนิดนึงจากในข้อถัดๆที่แล้วนะครับที่เราบอกไปว่าเรานั้นค่อนข้างที่จะงงนะครับว่าตัวของเชลแบ็กโรนั้นมีแหวนมาเล่ได้อย่างไรแต่ถ้าเกิดเราลองย้อนลองดูไทม์ไลน์เหตุการณ์ต่างๆที่เราได้เจอแล้วเนี่ยมันนั้นกลับกลายเป็นเหตุการณ์ที่ล้วนทำให้เกิดผลกระทบต่อทูรินีเซฟเต้ทั้งนั้นครับดังนั้นเราจึงขออนุมานไปว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเชลแบ็กโรนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับความเป็นไปของทูรินีเซฟเต้ก็เป็นไปได้ครับที่เรียกได้ว่าเป็นแกนของเรื่องนี้และเป็นตัวขับเคลื่อนโลกที่สำคัญที่สุดนั่นเอง
ことは一切ありません。ただ。
ข้อสุดท้ายข้อที่ สิบ การคาดการณ์เกี่ยวกับเชลแบ็กโรครับในส่วนนี้นะครับจะเป็นเพียงการคาดเดาของผมเท่านั้นและหลายๆคนเองนะครับก็คงจะเชื่อว่าหากยอดขายรวมไปถึงกระแสของเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั้นไม่ดิ่งลงเหวนะครับตัวของเชลแบ็กโร องค์กรนี้อาจจะเป็นองค์กรที่วางไปสู่การเป็น last boss ก็เป็นไปได้ครับเพราะด้วยตัวเรื่องราวต่างๆนะครับรวมถึงคำพูดของตัวละครหรือการวางแผนเนี่ยมันทำให้เราพอรู้เลยครับว่าพวกเธอนั้นน่าจะมีวัตถุประสงค์อย่างที่ผมบอกไปว่าเกี่ยวกับทรูนีเซฟเต้นั่นเองครับที่ดีไม่ดีอาจจะแข็งแกร่งกว่าเปียคุรันรวมไปถึงชั่วร้ายกว่าเปียคุรันก็เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดเราดูจากรูปการแล้วตัวอาจารย์น่าจะวางบทของชิมอนแฟมิลี่รวมถึงศึกตัวแทนนั้นเป็นเพียงทางผ่านไปสู่เรื่องราวขององค์กรนี้เท่านั้นเองครับและถ้าเกิดเรื่องนี้ไม่ถูกตัดจบนะครับในตอนที่ศึกของชิมอนรวมไปถึงศึกของวินิเช่นะครับเราอาจจะได้เห็นเชลแบ็กโรนะครับปรากฏตัวออกมาเผยไตให้เรามากยิ่งขึ้นเพื่อนำไปสู่ภาคสุดท้ายที่แท้จริงเกี่ยวกับองค์กรนี้นั่นเองครับแต่เนื่องด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับจึงทำให้อนิเมะเรื่องนี้รวมไปถึงมังงะเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั้นก็กลับถูกตัดจบกันไปนะครับดังนั้นเนื้อเรื่องของพวกเธอนั้นก็เลยถูกทำเพียงแค่ในภาคของอนิเมะส่วนในมังงะก็ไม่ได้มีการปรากฏตัวออกมาให้เห็นเลยล่ะครับเรียกได้ว่าปล่อยให้คนดูค้างคาใจอยู่วันยังค่ำมานะ
適応者、あなたこそがこの。
และนี่นะครับก็คือ สิบ เรื่องราวที่เรานั้นได้รวบรวมและนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนั้นได้รับชมและง่ายต่อการเสพเนื้อหาและเข้าใจเนื้อหาเกี่ยวกับเชลแบ็คโรมากขึ้นนะครับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงว่าเชลแบ็คโรนั้นพวกเธอนั้นคือใครกันแน่และเป้าหมายที่แท้จริงนั้นเชลแบ็คโรอาจจะเป็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยแล้วก็แชร์กันด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมานะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรารวมไปถึงถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นเนี่ยก็อย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะเอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ